ครับที่เห็นนี่คือหอยทะเลนะครับหอยสังทะเลฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูนะจะมีสองสีนะครับอันนี้เป็นลายเหลืองเหลืองดำนะฮะ อันนี้เป็นลายส้มดำนะครับ ก็ลักษณะลายจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอไอตัวที่มีส้มดำเนี่ย เปลือกเขาจะออกลายๆนะครับแบบนี้ นะเปลือกจะลายแบบนี้นะครับ เปลือกลายแบบนี้ที่มีส้มดำนะเนี่ย สีส้มสีดำนะครับ แต่ไอที่เป็นลาย ลายแบบนี้นะ นี่นี่ยังไม่ตายนะเนี่ย มันก็จะมีลายไม่เยอะนะครับเนี่ยครับ ลายแบบนี้ จะออกลื่นๆนะ กินได้ครับนี่กินได้เอาไปต้ม ต้มให้สุกนะฮะน้ำเดือดแล้วก็ควักนี่ออกมานะครับแล้วก็ไปหั่นหั่น แล้วก็เอาไปแกงได้ เอาไปยำได้นะครับ แกงคั่วอะไรได้หมดครับ อันนี้คือ เป็นหอยทะเลนะครับที่เพื่อนๆสามารถ มาดูได้นะครับที่บางเบิดนะครับนี่ครับ สวยนะจริงๆแล้วครับเปลือกก็ไปประดับได้นะฮะ พวกนี้จะอยู่หน้าดินนะครับมันจะอยู่หน้าดินมีเยอะแยะครับ ก็ติด อวนมานะฮะ เปลือกเอาไปทำเครื่องประดับเครื่องอะไรได้นะฮะ ได้เป็นกองเลย ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ หอยโข่งทะเลครับ สีส้มดำนะฮะ วิถีชีวิตชาวเลของบางเบิดนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ SunitJo ครับ